ช่วงท้องนะคะ จูนก็มีสิวขึ้นเต็มหน้าเลยนะคะ หลังจากที่สิวหายเนี่ยก็ทิ้งรอยดำรอยแดงไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าหนักใจมากเลยนะคะ ก็เลยลองหาครีมมาใช้ ได้ไปเจอตัว Upvel Acne Cream นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ช่วยเรื่องสิวอุดตัน เรื่องรูขุมขนนะคะ รอยดำรอยแดงผิวมัน แล้วก็ช่วยปรับผิวหน้าให้เรียบเนียน ลองใช้ไปประมาณครึ่งหลอดเนี่ยก็เห็นผลแล้วนะคะ จากปกติที่ต้องแบบโบกรองพื้นนะคะ พอใช้ไปครึ่งหลอดเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้รองพื้นละ ใช้แค่แป้งฝุ่นที่เป็นสีเนื้อค่ะ แค่นั้นก็ปิดรอยดำรอยแดงได้แล้ว คือมันก็ไม่ได้แบบใสเนียนกิ้ง อันนั้นก็จะแบบเวอร์เกินไปนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองใช้ดูเองนะคะ จะได้รู้ว่ามันดีอย่างที่จูนบอกหรือเปล่า เดี๋ยวจูนจะแปะลิงก์ให้ดูนะคะ